ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาบ้านน้องพีมนะครับผมมา เอาเงินปัจจัยจาก FC นะครับ มามอบให้พ่อน้องพีมแล้วก็แม่น้องพีมนะครับในการ ตั้งศาลนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านน้องพีมแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับผมทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านน้องพีมแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ต้นมะขามใหญ่นะครับผมสถานที่ที่กำลังจะตั้งศาลนะครับ มารับชมรับฟังกันครับผม
ก็ได้มาฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิ ทำการมอบ เงินเนาะค่ะที่ร่วมสร้างศาลปู่นะคะเดี๋ยวรอ คุณแม่น้องพิมพ์ก่อนเนาะค่ะ นี่คือต้นขามใหญ่เนาะค่ะที่เอาโชคเอาลาภกันเนาะค่ะ ค่ะทางด้านคุณพ่อน้องพิมพ์เพิ่นตัดหญ้าอยู่เด้อค่ะ FC ค่ะจะมีรายชื่อ FC ให้โอปออ่านเนาะค่ะอ่านให้เพิ่นฟังหน่อยค่ะ
ครับก็มี FC นะครับไม่ประสงค์จะออกนามก็200 บาทนะครับผม เจแคทตลาดเมืองทองพร้อมครอบครัว200 บาท น้องเมย์200 บาท คุณวัฒนา500 บาทครับผมแล้วก็คุณศิรินทิพย์100 บาทรวมเป็น 1,200 บาทนะครับผม
ค่ะเอาค่ะที่ได้ทำการมอบเนาะค่ะมื้อนี้
มอบ
ค่ะอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะได้โชคได้หมานนำปู่เพิ่นเด้อค่ะงวดนี้
ครับ
เพิ่นจะตั้งศาลก็ขอบคุณสายบุญสาย FC ที่ได้ร่วมตั้งศาลในมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นจังใดเนาะทางคุณแม่อั่น
กลับมาจาก
ฝันเกี่ยวบ่ฝันดีบ่
<chuckles> วัน
ที่กลับมาจากบ่อพญานาคเป็นไงฝันดีไหมครับ
อ๋อมื้อนั้นมีแต่อั่น คนน้อยฝันจ้ะเพิ่นมาบอกแม่เ
<laughs> คน
เอ้า
พิ่นฝันเพิ่นตื่นมาเพิ่นบอกแม่ว่าอั่นอีหยังก็ล่ะอั่น
น้อยฝันน้องพิมพ์น่ะค่ะ
เพิ่นว่าแม่เป็นหยังคือขายโทรศัพท์พี่ว่าซั่น
โอ
เลยว่าอีหล่าฝันบ่จ้าฝัน
้
ฝันว่าไหนฝันว่าแม่ขายโทรศัพท์พี่10 บาทว่าซั่น
โอ้
<chuckles>
คนน้อยๆน่ะฝันน้องพิมพ์ฝัน
ฝัน
อืม
เช้ามาเพิ่นมาบอกแม่ว่าฝันฝันหยังฝันว่าแม่ขายโทรศัพท์พี่ ขายเท่าใดลูก10 บาทเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ
โอ้ฝันว่าแม่ขายโทรศัพท์
จ้าขายโทรศัพท์
แล้วเบอร์ท้ายโทรศัพท์มันแม่นหยังค่ะ
เบอร์
จำได้บ่
มันมีสองเบอร์ไหมจ้ะมันขายได้86 86 68นี่ล่ะจ้ะแล้วก็
อีกอันหนึ่งเลยค่ะ
สอง
เอาแต่ตัวไทยกับพ่อ
40จ้ะ
โอ้ถ่ายมันมีสองเครื่องบ่ฮู้ว่าขายเครื่องใดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
น้องพิมพ์ผู้โตน้อยๆเนี่ยฝันเนี่ย
มันเล่าให้แม่ฟังเนี่ยครับ
<laughs>
จ้าตื่นขึ้นมาตื่นขึ้น้มา
โอ
อ๋อ
ลุกขึ้นมาเพิ่นว่าอั่นแม่พี่ฝันอีหลาฝันหยังฝันว่าแม่ขายโทรศัพท์พี่แม่อีหลาฝันติจ้าแม่ขายจักบาทขาย10 บาทอะไร
อื
อื
ม
ม
เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็เว้าเลยนั่งกลางๆขึ้นลุกเว้าเลยแม่
นี่
อืม
คือความฝันของน้องพิมพ์เนาะคนซื้อกับพญานาคได้คนมีเส้นเนาะค่ะ
จ้า
เอากับบ่แน่เนาะค่ะงวดนี้เฮาตั้งศาลให้ปู่เพิ่นอาจสิให้โชคเฮาก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าพลาดติดตามเด้อค่ะ FC ติดตามแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนาะค่ะก็สิมาชมอีกเทื่อหนึงตอนเพิ่นตั้งศาลแล้วเนาะค่ะ คือน้องพิมพ์ฝันเนาะค่ะ
อื
ค่ะขอบคุณ
ม
คุณแม่น้องพิมพ์หลายๆค่ะ ค่ะนี่คือบรรยากาศ นี่ก็คือเตรียมสถานที่แล้วเนาะค่ะนี่นะ นี่เนาะค่ะ เตรียมสถานที่แล้วนะคะ คือสิตั้งอยู่จุดนี้ละค่ะ ตั้งศาลให้ปู่ เพิ่นมาให้โชคให้หมาน ทางพ่อน้องพิมพ์เนาะค่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ซื้อดอกงวดที่แล้วเพิ่นขอให้ FC โดยเฉพาะเนาะค่ะ ค่ะก็มารุ่นมาเบิงถ้าชมไปพร้อมกันว่าเพิ่นตั้งศาลออกมาแล้วสิได้ตัวใดเนาะค่ะ สำหรับน้องพิมพ์กะเด็กน้อยตัวน้อยๆนี่ค่ะฝัน หลังจากไปบ่อพญานาคมาเมื่อนั้นเพิ่นกับฝันว่าขายโทรศัพท์เนาะค่ะขายโทรศัพท์จะเป็น68กับ40แต่ว่าขายในราคา10 บาทเด้อค่ะ ขาย10 บาทค่ะ เอาเมื่อนี้ก็สิมีแนวทางฝาก FC หลังจากมอบเงินให้ ช่วยเหลือการตั้งศาลเนาะค่ะเนาะ เป็นต้นมะขาม ใหญ่ซึ่งเป็นภูมิ เชื่อกันว่าเป็นภูมิพญานาคเนาะค่ะ เพราะว่ามีลูกแก้ว ลอยอยู่เทิงปลายบักขามแล้วก็เป็นแสงออกมาเจ็ดสี อันนี้คือคำบอกเล่าทั้ง คุณแม่กับคุณพ่อน้องพิมพ์นะคะ ตอนนี้ทั้งคุณพ่อก็เตรียมตัดหญ้า เตรียมสิไปเฮ็ดเป็นหมองสักการะเนาะค่ะหมองไหว้หมองขอพร ค่ะก็สิได้มาตามชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ไอ้ว่าสิฟังเขามา
อืม
บัดนี้อยู่เฮียนนี่ล่ะหม้องที่อั่นเสียมาจอดมื้อนั้น
อืม
บัดนี้ ปู่อยู่ในดอนเพิ่นเข้าไปหาเพิ่นเข้าไปหาก็ ถามหลายแนวอยู่นั่นล่ะบัดนี้อั่นแม่ก็เลยว่า คือบ่ถามมึงแหน่อั่น
ต้นอันร่างทรงเพิ่นว่าจั่งใดก็ค่ะ
ร่างทรงเพิ่นบอกว่าเวลาเราสิเปิดภูมิมื้อนั้นแหม ไปเฮ็ดอยู่หม้องนู้นน่ะมันก็แม่นอยู่แต่ว่ามันบ่
อืม คือบ่เฮ็ดอยู่กกบักขามใหญ่ว่าสิบ่
อันนั้นปานใด บ่เพราะว่าอยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่สองต้นมันคู่กันจั่งซี้นะ
กกไม้ใหญ่ อืม อืม
ต้นโพธิ์ในวัดน่ะ แม่ก็เลยว่าโอ๊ยตั้งแต่ไปเฮ็ดอยู่ปานนั้นก็
โอ้หมดกัด
ฮะ
อยู่ที่
บ่จักแหล้ว
ค่ะ อันกกบักขามเอาประวัติกกบักขาม ที่เฮาจะตั้งศาลนี่คุณแม่ อันคือว่าแต่กี้มันมีผู้มาถือเลขแล้วเขาบ่แก้แล้วเขาไปเสี่ยงแม่นบ่
สิแม่นตั่วนี่ เถียงนาอยู่นี่เอาไปเสี่ยง
อืม หากัน ต้องว่าโดนบ่ค่ะ
สิแม่นไปโลดไปโลด
ฮะ
หากันต้องว่าโดนบ่ค่ะ
โอ๊ย 2 คืนล่ะ
สองคืน
2คืน 3มื้อ
บาดนี้พ่อน้องพิมพ์เพิ่นมาถูแล้วเพิ่นเลขเพิ่นเข้าเพิ่น
เออ
บนว่าตั้งศาลเพิ่นก็ต้องได้ตั้งเนาะคุณแม่เนาะ
ก็แม่นตั่ว ก็ว่าเฮ็ดเพิ่นก็ต้องเฮ็ด
ต้องได้ตั้ง ค่ะ คนมาขออยู่นี่ได้ประจำแม่นบ่ค่ะ
บ่เฮ็ดบ่ได้เดะ ได้เขาถูกเทิงสามตัวสองตัวพร้อมล่างอะน่ะ
อืม
ขอแล้วบ่เฮ็ดซั้นตั่ว
มีหลานปู่
คุณแม่ได้นำเขาบ่ว่าหั้น
เพิ่นก็ทางที่บอกว่าให้ตั้งศาล
บ่ เออ
อืมมีคนมาทักอยู่ว่าให้ตั้งศาล
แม่นปู่เพิ่นก็บอกให้ตั้งศาลคือกัน
ต้นนี้ประมาณกี่ร้อยปีครับแม่
เออ ฮ้วย
100 กว่าปี
สิบ่ฮอด
กว่า200
200ต้องถึง
โอ้กกบักขามเนี่ย
แม่น
โดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
โดนโดนโดน
เอาแต่กี้อันแถวนี้เป็นเมืองเก่าบ่ค่ะ
เป็น
ประวัติ
แม่น
นะครับ
แม่น
แม่น
สิเป็นบ้านเก่า
เป็น
เป็น
เมืองเก่า
บ้านเก่า
บ้านเมืองเก่า
ไปเลยอืมก็ถือว่ามีประวัติความเป็นไปเป็นมา
มีวัด มีหมู่บ้าน มีวัดมีหมู่บ้าน ถ้าบ้านพุ่นสิเป็นบ้านใหญ่บ้านนี้สิเป็นบ้านแยกเขามารวม
ตรงนี้มันสิเป็นยาวๆลงไปไปพู้นไปฮอดตะฝั่งห้วย
อืม
ไปฮอดตะฝั่งห้วย ตะฝั่งห้วยมันเป็นห้วยอยู่หั้นเนาะ
อืมอืม
นั่นล่ะ ปู่อิหยังล่ะหนิ ชื่อปู่อยู่หั้น
ปู่ลือฤทธิ์
เออ อยู่หั้นน่ะ
ปู่ลือฤทธิ์
อืม
อ๋อค่ะ
แต่ว่าปู่อยู่ฝั่งห้วยนี่สิเป็นเจ๊กมีลูกสาวสองคนสิมีลูกสาวสองคนเฮียนใหญ่
แม่น
อืมถือว่าเป็นเมืองเก่าเนาะคุณแม่เนาะ
เมืองเก่าจ้ะ เมืองเก่า
โอ้เรามาตั้งศาลเพิ่นก็สิบ่ให้โชคเราอยู่บ่เนาะแม่เนาะ
เพิ่นก็สิให้ตั่ว เรามาเฮ็ดให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
โทรหาช่างกัน
อือ
คนน้อยก็ฝัน <laughs> หวัดดีค่ะ น้องพิมพ์หวัดดีค่ะจ้าก่อนเดียวจ้า FC ก่อน
จ้าก่อนค่ะจ้าสวยๆก่อนค่ะ อายกมือขึ้นสวยๆ
จ้าก่อนจ้าจ้าก่อน
เดียว
จ้า
เร็ว
จ้าก่อน
ก่อน
จ้าก่อนลูก
แล้ว
ทำสวยๆเงยหน้าขึ้น
โอ๊ยเนาะ
เงยหน้าขึ้นก่อนเงยหน้าขึ้นนำ
ก่อนให้สวยๆเอามาให้แม่กับแม่เบิ่งก่อน
นี่ละ
เสียดายแต่อิหยังเกาะที่เพิ่นว่ามื้อนั้น
นี่ละผู้เพิ่นฝัน
อา
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่น้องพีมกับพ่อน้องพีมนะครับผมแล้วก็น้องพีมได้ฝันว่าเอาโทรศัพท์น้องพี่ไปขายทำไมนะครับผม เอาขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับและขออนุโมทนาบุญกับสายบุญทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยพ่อแม่ของน้องพีมได้สร้างศาลนะครับผม แล้วก็ปัจจัยที่ท่านโอนมาทุกบาททุกสตางค์เราก็จะมาช่วยพ่อน้องพีมกับแม่น้องพีมตั้งศาลให้ปู่ย่านะครับ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ